เปิดโผ 7 นางเอกสาวลูกรักของแต่ละช่องจะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่นางเอกสาวที่มาแรงที่สุดในตอนนี้อย่างเบลล่าราณี บอกเลยว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยจริงๆ ที่ตอนนี้ดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองกับภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส 2 ที่เปิดฉายไม่กี่วัน กวาดรายได้ไปมากกว่า 300 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งของช่อง 3 ไปแล้วนั่นเองล่ะครับ มาต่อกันที่นางเอกสาวลูกครึ่งไทยคิวบาอย่างสาวจีน่าญีนา แม้จะมีผลงานออกมาให้เราได้ชมกันอยู่บ้างแล้ว แต่ล่าสุดกับละครที่กำลังออนแอร์อยู่ในขณะนี้ อย่างเรื่องพิศวาสฆาตเกม ที่ตอนนี้กระแสดีไม่เบาเลยทีเดียว และตามด้วยซีรีส์ภาคต่ออย่างเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์คาดว่าจะลงจอให้แฟนละครได้ชมกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนล่ะครับ ต่อกันที่นางเอกสาวมากฝีมืออย่างสาวเฟิร์นนพจิรา ไม่ว่าจะจับคู่กับใครก็เล่นดีเคมีเข้ากันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องเวลากามเทพ เนตรนาคิน หัวใจศิลา และห้องสุดท้ายหมายเลข 6 ล่าสุดกับละครเรื่องจำแลงรัก ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์ขึ้นแท่นลูกรักของช่องวันไปอีกคนแล้วนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่นางเอกสาวผู้มากความสามารถจูนชลฤดี เรียกได้ว่าเธอนั้นแทบจะไม่หายหน้าหายตาจากช่อง 8 เลยก็ว่าได้ แถมความสวยก็ไม่เป็นสองรองใครอีกด้วย ล่าสุดอย่างละครเรื่องบ่วงใบบุญที่ได้ลาจอไปแล้ว บอกเลยว่ากระแสดีมาก กลายเป็นลูกรักอีกหนึ่งคนของช่องไปแล้วนั่นเองล่ะครับ ไปต่อกันที่นางเอกสาวดาวรุ่ง กานต์ณัฐชา ที่แจ้งเกิดจากเวทีประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ปี 2020 และได้ประเดิมผลงานละครเรื่องแรกอย่างเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ตามด้วยละครเรื่องเสาห้า ล่าสุดนั้นเธอก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวในละครเรื่องหงฟ้า และก็ยังมีละครอีก2เรื่องให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง อย่างเรื่องฤทัยบดี และมนตาตะเกียงแก้วนั่นเองล่ะครับ ต่อกันที่นางเอกสาวโบเมลดา หลังจากที่ย้ายไปซบบ้านหลังใหม่ ก็มีงานละครออกมาอีกแล้ว หลังจากที่ละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงได้จบลงไป ล่าสุดเธอก็ได้มีละครเรื่องใหม่อีกถึง2เรื่องด้วยกัน อย่างเรื่องใต้เงาตะวัน ประกบคู่กับหนุ่มหมากปริญ และโลกหมุนรอบเธอ ประกบคู่กับหนุ่มเจมส์จิรายุ เรียกได้ว่า2เรื่องนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวดาวรุ่ง เพลงขวัญณัตยา แม้ชั่วโมงบินจะไม่เยอะ แต่บอกเลยว่าฝีมือการแสดงของเธอนั้นไม่ธรรมดา ล่าสุดกับละครเรื่องใต้หล้าที่เพิ่งจะลาจอไป ก็มีงานละครเข้ามาแบบต่อเนื่อง อย่างเรื่องสาวน้อยร้อยไมล์นั่นเองล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ